นี่มันไม้หรือว่าเพชรวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งตีไม่เข้าเลยชิบหายดาบแม่งก็ตัดต้นไม้ไม่เข้าโหนี่ดาบเพชรนะเว้ยไม่ใช่ไม้จิ้มฟันแต่เรามันคนจนนะนะมีอะไรก็ต้องใช้ไปงั้นแหละอืมคนเรามันจนคุณครับเฮ้ยใครเรียกอะ
คุณ
ได้ยินเปล่าครับแววแววด้านหลังไอ้ควาย
หืม
คุณคุณเป็นใครเลยครับคุณกำลังประสบปัญหาในการใช้ชีวิตใช่หรือไม่ใช่ครับ
บอกว่าใช่ไอ้สัส
คุณกำลังประสบปัญหาในการใช้ชีวิตใช่หรือไม่ใช่ครับเรามีทางแก้ไขใครใครใคร เคยหรือไม่เวลาที่คุณนั้นใช้ดาบตัดหญ้าแต่ว่ามันไม่ตัดให้คุณซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบแย่มากๆซึ่งมันทำให้คุณนั้นตัดหญ้าทั้งปีแต่ว่ามันก็ไม่ตัดให้คุณทีวีใหญ่ขอนำเสนอ ท่อนไม้อเนกประสงค์
ห้องเป็นโดเรมอนเลยเฮีย
แล้วมันทำอะไรได้เหรอมันเป็นคำถามที่ดีนะไอ้หน้าซกมก เพียงแค่ไม้ท่อนเดียวก็สามารถทำให้คุณภาพชีวิตของคุณนั้นดีขึ้น
ยังไงวะ
เพียงคุณเข้ากดตัว E แล้วก็คลิกที่ไม้แล้วก็วางแล้วก็คุณจะได้ไม้สี่ท่อนอย่างสมบูรณ์แบบ
โอ้ my god
แล้วมันทำอะไรได้เหรอ
ใจเย็นไอ้สัส
โดยไม้สี่ท่อนที่เราคราฟมานั้นก็สามารถคราฟเป็นโต๊ะที่ดีได้โดยให้วางให้เสมอกันสี่ท่อนแล้วก็ได้โต๊ะที่ดีอย่างสมบูรณ์แบบโต๊ะงานช่างโดยไม้ท่อนนี้นั้นสามารถคราฟเป็นอาวุธได้อย่างโหดเหี้ยม วางวางแล้วก็ได้ไม้แล้วโดยท่อนไม้นี้นั้นก็เอาไว้สามารถไว้ตัดหญ้าได้อย่างขั้นเทพ ผมชอบมากครับ ท่อนไม้นี้นั้นสามารถยังสร้างโดเนทที่รุนแรงได้จึงทำให้สัตว์นั้นร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว
Damage ได้โปรดหยุดตี
กระทั่งไก่ที่เลือดเยอะที่สุดในเกม Minecraft ก็ยังพ่ายแพ้ต่อไม้ท่อนนี้เลย
อย่าตีกู
ไม้สี่ท่อนนี้ก็ยังสามารถสร้างบ้านให้กับตัวเองได้เพื่อป้องกันศัตรูที่จะเข้ามาทำร้ายเรา ดูดีมากและถ้าต้นไม้ของคุณนั้นจะตายเพราะว่าโดนตัดไปคุณก็ใส่ไม้จากบริษัทเราไปแทนดูสวยขึ้นเยอะ เอาล่ะท่านผู้ชมครับก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปผมด้วยนะครับ อาจจะพูดยากไปหน่อยนะครับถ้าชอบกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอ่าก็บ๊ายบายนะครับ